ครับ จากช่อง free เกษตรครับเกษตรแบบบ้านๆ วันนี้เราจะพามาดูการ ชำกิ่งต้นมะนาวพันธุ์ทูลเกล้านะครับทูลเกล้าไร้เมล็ด ที่เราตอนกิ่งมาเรียบร้อยนะครับ เป็นอาทิตย์กว่าละไม่ได้เอามาลงถุง ตอนนี้ ต้น เกือบตายหมดละไม่มีเวลา ช่วงเลิกงานครับตอนเย็นเราก็ พอมีเวลาแล้วทีนี้เราก็มาลงพักไว้ในถุงดำนะครับถุงดำแล้วก็ขนาดใหญ่นิดนึง เพราะว่า เรายังไม่รู้ว่าเราจะไป ลงปลูกตัวไหนเราก็เลยทำ ใหญ่นิดนึง มาดูใกล้ๆครับนี่รากมัน เต็มเลยครับแล้วก็ต้น ใบที่ใบไม่มีนี่มัน ไม่ได้เป็นอะไรนะครับหนอนกับไอ อะไรนะ มันมากิน เดี๋ยวก็จะตัดออก หนอนกับไอ หอยทากนะครับหอยทาก ขึ้นมากินคาต้นเลยนะครับ แล้วก็จะตัดออก นี่ตัดออก แล้วก็ไม่ต้องลงลงลึกนะครับ ลงแค่ ท่วม นิดๆเพราะว่ามันเป็นรากฝอยเรามันหากินข้างบนนะครับไม่ได้หากินข้างล่างใต้ดิน หากิน ข้างบนแล้วเราก็ แค่ให้มันยึดยึดดินนี่ กับนี้ไม่ให้มันโยกนะครับเวลาลม มานี่มันจะได้ ไม่โยกต้นจะได้ไม่ รากไม่ตายนะครับ เราก็ใช้สายอะไรรัดก็ได้ครับให้มันแน่นนิดนึงไม่ต้องแน่นมากนะครับพอ ไม่ให้ต้นมันขยับ สายเคเบิลไทก็ได้นะครับหรือเชือกฟางอะไรก็ได้ นี่เราได้ประมาณสิบสองต้นที่เรา ตอนกิ่งไว้นะครับ ต้น ไร้เมล็ดนะครับ พันธุ์แป้นพิจิตรเราก็มีที่สวนนะครับสวนบ้านตาลทีนี้เราก็มาทำ พันธุ์ ทูลเกล้าไร้เมล็ดเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราลดน้ำนิดนึง ลดนิดเดียวนะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเดี๋ยวฝนก็มา เราก็รอไปปลูก โคกหนองนาต่อนะครับ ถุงค่อนข้างใหญ่เพราะว่าเราไม่รู้เราจะไปปลูกโคกหนองนาตอนไหน เราก็เลยใส่ถุงดำใหญ่ขนาดใหญ่นิดนึง เพราะว่าถ้าถุงใหญ่เราก็สามารถ ทิ้งไว้เป็นปีก็ได้นะครับ หรือจะให้มันออกลูก คาถุงดำนี้ก็ได้นะถุงขนาดใหญ่ แต่นี่เราจะไปปลูกโคกหนองนาต่อ หรือใครที่อยู่ใกล้ๆบ้านผมนะครับอยู่อำเภอนาว่าที่จะได้ไปปลูกไว้กินที่ที่บ้าน ต้นไร้เมล็ดนะครับพันธุ์ทูลเกล้า ก็มาแวะเอาได้นะครับ ผม ให้ไปปลูกไว้กินที่บ้าน แวะทักทายกันได้นะครับใครต้องการ นี่ครับ นี่จะต้นใหญ่ตัวนี้ที่เป็นลูกนี้เดี๋ยวเราจะเอาออกนะครับรอดูสักพักก่อนเพราะว่ามันไม่มีใบ ตัวนี้ก็ ต้นไหนที่ไม่มีใบก็ ลองดูว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ สำหรับ คลิปการ ทำเอากิ่งตอนลงถุงดำนะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ